뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
กดติดตามและกดรูปกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง MiMint CH อีกแล้ววู้ฮู้เราเผลอไปปลดล็อกอันนี้นะคะทุกคน โดยการใช้แบงค์นะคะ มินก็แบบว่ามือมันลั่นนะทุกคน ทีนี้ก็เราก็ได้ใช้เลย โอเค มันก็พอเรากดซื้อนะคะ ก็จะขึ้น quest นี้มาให้เรานะคะ quest นี้นะคะ มีชื่อว่าความแม่นยำในการผ่าตัดก็คือ เราก็ปลดล็อกอาชีพศัลยแพทย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราก็จะไปที่ Market Square นะคะ ก็คืออันนี้เลย กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ไปที่นี่คือโรงพยาบาลนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งเลยค่ะว่าเขาให้ทำอะไร โอเค เลื่อนไปเหมือนเดิมค่ะ quest บอกว่าวางตารางการผ่าตัดในศูนย์การแพทย์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปวางกันเลย ก็เข้าไปในรูปโซฟาที่มีโคมไฟตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปในนี้นะคะ ที่ผู้มีพระคุณลึกลับอะไรนี่แหละค่ะ กดเข้าไปนะคะ เราก็จะพบตารางการผ่าตัดนะคะ นี่คือไอเทมทางการแพทย์นะคะ เราก็ไปวางที่ไหนก็ได้นะคะ ในนี้นั่นเอง เดี๋ยวมินหามุมก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้มุมวางแล้วนะคะ นี่เลย เราก็สำเร็จเคสไปแล้ว เราก็กดรับไปเลยค่ะ ต่อมาเขาบอกว่า เขาบอกว่าให้เราเริ่มเรื่องราวผู้มีพระคุณลึกลับนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะของศัลยกรรมนะคะ จะเริ่มต้นณบัดนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะทำการติ๊กไปเลยนะคะ นี่เปลี่ยนงานเปลี่ยนงานทุกคน โอเค มาเป็นศัลยแพทย์แล้วใครที่สนใจศัลยกรรมก็มาหาฉันได้นะ ที่โรงพยาบาลนี้ โอเค กดรับเคสไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จลุล่วงไปแล้วค่ะ ใครจะเป็นลูกค้าคนแรกนะคะ ที่มาทดลองกับมือเราเลยนะคะ นี่นะคะ คนนี้เลย นอนไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คสะโพกยองใหญ่ ฉีดหน้าฉีดโบท็อกกันนะคะ ผ่าตัดผ่าพุงนะคะ เอามาเลยจ้า เฮ้ย อันนี้ไม่สำเร็จนะคะ ถ้าฉีดใส่หน้าแบบนี้ <laughs> มือใหม่ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ โอเค ฉันไม่ชอบเลยนะ โอ้ มันเจ็บมากเลยแก ช่วยหยุดที เอ่อ ขอโทษนะคะ คุณผู้หญิง เดี๋ยวฉันจะหยุดให้ค่ะ คุณผู้หญิงเหมือนเครื่องมันจะเออ โอเค งั้นเราจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่อยากเป็นศัลยแพทย์แบบมิ้นนะคะ ก็ไปทำเคสกันได้เลยค่ะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ มินก็ได้ทำการอัดในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นตรงซีซั่นนะคะ มินไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า โทรศัพท์รุ่นนี้รุ่นนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นเพราะผู้พัฒนาเกมกำลังปรับปรุงหรือว่าแก้ไขอะไรสักอย่าง มินไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะคะ ว่าทำไมถึงมันไม่ขึ้นนะคะ ก็ตอนที่มินได้เข้าไปในอีกเครื่องนึงก็คือ ไอโฟน เจ็ด นะคะ มันไม่ขึ้นเลยนะคะ พอลองกดเข้าไปใน iPhone หก เอส Plus นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยทุกคน มินก็แบบ มันเกะกะขวางตามาก มินไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย